ยินดีต้อนรับสู่ YouTube และขอบคุณที่เข้ามารับชมในวันนี้ ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในรถกระบะ คุณจะต้องตื่นเต้นกับสิ่งที่เราจะพาไปดู เพราะนี่คือรถกระบะที่หลายคนรอคอย Auto Trend 2026 รถกระบะสุดล้ำที่ผสมผสานระหว่างความแรง เทคโนโลยีและดีไซน์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ทุกมิติ แค่เห็นครั้งแรกก็บอกได้เลยว่า Auto Trend 2026 ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นดีไซน์ด้านหน้าถูกออกแบบใหม่หมด ดูบึกบึนดุดันด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมและไฟ DRL แบบล้อมรอบเพิ่มความล้ำในทุกมุมมองกันชนหน้ามีช่องดักลมพร้อมแผ่นกันกระแทก เหมาะทั้งสำหรับถนนในเมืองและเส้นทางออฟโรด ล้อขนาดใหญ่พร้อมยางออลเทอเรนที่ช่วยให้รถคันนี้ดูแกร่งและมั่นใจในทุกสภาพถนน เมื่อเปิดฝากระโปรงขึ้นจะพบกับหัวใจของรถรุ่นนี้ Auto Trend 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบ ทั้งเบนซินเทอร์โบ V6 และระบบไฮบริดใหม่ที่เน้นความแรงและประหยัดน้ำมัน คาดว่าจะมีแรงม้าและแรงบิดสูงขึ้น พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถปรับโหมดการขับให้เหมาะกับภูมิประเทศต่างๆ มีระบบบล็อกเฟืองท้ายอิเล็กทรอนิกส์ ระบบช่วยลงเขาและระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาเพื่อความนุ่มนวลและความมั่นคงขณะขับขี่ เสียงของเครื่องยนต์ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่กระหึ่มดุดันและทำให้ทุกการเร่งเครื่องเร้าใจ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ พร้อมโช้คอัพที่แข็งแรงขึ้นและโครงสร้างตัวถังที่ทนทานมากกว่าเดิม ทำให้มั่นใจได้ทั้งบนถนนดำและทางลูกรัง ทุกดีไซน์ภายนอกไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่ยังเต็มไปด้วยฟังก์ชันใช้งานจริง กระบะหลังมีระบบยึดสัมภาระแบบอัจฉริยะ ไฟ LED ใต้ราวกระบะและช่องเสียบปลั๊กไฟสำหรับเครื่องมือช่างหรืออุปกรณ์แคมปิ้ง มีขั้นบันไดท้ายรถและฝาท้ายแบบพับหลายทิศทางเพิ่มความสะดวกในการใช้งานรวมถึงมีอุปกรณ์เสริมอย่างราวหลังคา และกล่องเก็บของที่ออกแบบให้เข้ากับตัวรถอย่างลงตัว จุดเด่นที่ไม่ค่อยมีใครรู้คือ Auto Trend 2026 เป็นรถกระบะที่ผสมผสานระหว่างการใช้งานจริงจังกับความสนุกในวันหยุด ไม่ว่าคุณจะใช้สำหรับงานบรรทุกหนัก หรือลุยป่าเดินทางไกลในวันหยุดรถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน สำหรับรุ่นไฮบริดก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เพราะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ด้วยระบบเบรกแบบ Regenerative การสลับการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ได้อย่างไร้รอยต่อ และช่วยประหยัดน้ำมันได้ดี ตอนนี้ถึงแม้จะยังไม่มีรีวิวอย่างเป็นทางการบนท้องถนน แต่กระแสตอบรับในวงการรถกระบะก็ถือว่าแรงมาก หลายคนรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการและทดสอบสมรรถนะจริงในเร็วๆนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะยุคใหม่ ที่พร้อมลุยทำงานหนักและตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบ Auto Trend 2026 อาจจะเป็นคำตอบที่คุณรอคอยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ความเห็นของคุณไว้ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า